ครับวันนี้จะมาแนะนำหลักสูตรการเรียนการสอนของสถาบันนะครับ จะเป็น กรณีของสวิตช์รถ ครับ สวิตช์รถ มีลูกกุญแจอยู่ รถล็อกคอ อยู่ไปไหนไม่ได้ครับ นี่คือหลักสูตรที่ทางสถาบันเสริมให้กับกับผู้เรียนเพื่อผลประโยชน์ของผู้เรียนโดยตรงไขประตูก็ไม่ได้ครับ นี่คือกุญแจประตู ครับ ครับ นี่เราจะมีการสอนเสริมจุดนี้ ถ้าสมมุติว่ากรณี อย่างเงี้ยถ้าเราสอนเสริมเรา ก็คือการทำลูกกุญแจขึ้นใหม่โดยไม่รื้อไม่ถอด เพื่อให้ทุ่นเวลากับ ช่างกุญแจ ครับเราจะมีเคล็ดลับสอนว่าทำยังไงสามารถทำกุญแจลูกใหม่ไขสวิตช์ได้โดยไม่รื้อไม่ถอด ครับ ไม่ใช่หลักสูตรเดิมๆหรือสมัยก่อนก็คือถ้าลูกสึกอย่างนี้ก็เรียกลูกสึกนะครับ ต้องไปตั้งเพิ่มที่เครื่อง ก็คือบวกหนึ่งบวกสองบวกสามอะไรกันไปก็ว่าไปให้สูงกว่าเดิมแล้วไปลองไข ขึ้นลอยก็ตะไบครับไม่ใช่แล้วครับหลักสูตรของสถาบัน ทำลูกกุญแจใหม่โดยไม่รื้อไม่ถอดตั้งฟันใหม่ โดยไม่ได้รื้อเลยแล้วไขนิ่มเหมือนลูกกุญแจใหม่ออกจากศูนย์เลยครับเนี่ยครับ แล้วก็ ถ้ากรณีเนี้ย ถ้าถ้าไขไม่ได้ ครับ เราถ้าเป็นช่างรุ่นเก่าเราจะรื้อไม่ใช่ง่ายนะครับ ดูจากตรงนี้นะครับ จะมีน็อตซ่อนอยู่เนี่ยครับ น็อตน็อตจะซ่อนอยู่ตรงใต้พวงมาลัยอีกทีหนึ่งเดี๋ยว จะเปลี่ยนมุมให้ดู เนี่ยครับ น็อตจะซ่อนอยู่ เราต้องถอดน็อตตัวนี้ให้ได้ แถบนี้อีกหนึ่งตัวสองตัว ซึ่งเราจะทำไงให้พวงมาลัยโยกนี้ละครับถ้าพวงมาลัยล็อกอยู่มันบังนะครับ ครับนี่ก็การ จากความคิดของผู้สอนซึ่ง ผมคิดว่าเมื่อผู้เรียนมาเรียนที่นี่ทำยังไงจะให้ผลประโยชน์สูงสุด คุ้มค่าเงินกับผู้เรียนที่มาเรียนที่สถาบัน เพราะเวลาผู้เรียนเรียนจบไปแล้ว เจองาน จะต้องทำได้นึกย้อนกลับจากที่สอนไว้ ครับ สนใจเรียนที่สถาบันก็ โทรมาครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม สาม ครับสวัสดีครับ